สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR THAILAND นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำทุกท่านมาพบกับบริษัท OCR Company ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ XCMG ณพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ครับที่นี่สำนักงานใหญ่ของ บริษัทของผมนะครับ สังกัด OCR Company และก็ เราจะมีอีกที่หนึ่งก็คือ ที่คลองรอหนึ่งนะครับ หาดใหญ่สงขลานี่ครับ ท่านผ่านมาก็จะเห็นลงทางด่วนบางละมุงนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นขวามานะครับ ก็จะเจอบริษัท โลโก้ XCMG นะครับที่นี่บางละมุงชลบุรี ท่านใดสนใจเครื่องจักรอย่าลืมโทรมาผมนะครับที่เบอร์ 086-4914246 เรามีทุกอย่างที่ท่านใช้ในธุรกิจนะครับ แล้วก็ ด้านขวามือด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ของบริษัท OCR Company นะครับ แล้วก็มีป้ายสูงใหญ่ นะครับ เป็นครบรอบ 20 ปีของบริษัท OCR Company นะครับ หลายท่านที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นไปมาบตาพุดหรือ พัทยา ระยองนะครับ ก็จะผ่านเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะครับนี่ฮะ เดี๋ยว เดินตากแดดกันตอนเที่ยงเลยนะครับ ด้านซ้ายมือนี้นะครับ หลังโลโก้ก็จะเป็น กลุ่มรถตักงาน ต่างๆนะครับ ก็ ตัวเล็กจะอยู่ด้านหน้านะครับ ที่ท่านเห็นอยู่จุดนี้ก็คือ รุ่น 186 FV นะครับ รถตักแขนยาวบุ้งกี 1.6 คิวนะครับ แล้วก็ด้านใน XC 958 นะครับ รุ่นใหญ่เลย 220 แรงม้านะฮะ แล้วก็แขนยาวนะครับนี่ฮะ แล้วก็นี่ 186 นะครับ ด้านในเยอะมากนะครับนี่ฮะจอดอยู่ด้านหน้า 186 ครับ จอดเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็ด้านในของ 186 จะเป็น 150 นะครับ รุ่นเล็กๆ จะอยู่ ขอบด้านข้างนี่ครับ นี่ที่นี่ คือสำนักงาน ใหญ่นะครับ แล้วก็ เครื่องจักรจะมาจากประเทศจีนนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของจีน ทุกแบบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ จะเป็นเบอร์ 4 ของโลกนะครับนี่ฮะก็ บริษัท OCR Company นำมาจำหน่ายนะครับ XC 938 นะครับ ก็ถ้าเป็นรถตักนะครับ เรามีตั้งแต่ รถตัก รุ่นเล็กสุดนะครับบุ้งกี1คิว LW 150 FV นะครับ แล้วก็ LW 200 นะครับ1คิวเหมือนกัน แต่ว่าเครื่องจะใหญ่กว่าและทนกว่านะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นไป2คิว XC 938 นะครับ 936 XC 948 นะ 958 968 นะครับ แล้วก็ 978 นะครับ แล้วก็ใหญ่กว่านั้นก็มีครับ ส่วนเข้ามาที่นี่จะเป็นป้อมยามนะครับ ท่านใดเข้ามาก็ นี่ครับมาติดต่อที่ป้อมยามนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นรถดัมเปอร์